ผมร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสัดส่วนเพื่อไทย วันนี้ทำหน้าที่สมาชิกรัฐสภา และในฐานะรองนายกรัฐมนตรี อันที่จริงแล้วเนื้อหาสาระการอภิปรายของเพื่อนสมาชิกรัฐสภา ที่สอบถามหรือพาดพิงมายังภารกิจและพันธกิจของผมมีน้อย แต่ว่าเมื่อมีแล้วก็จะถือโอกาสสั้นๆมีเรื่องสำคัญและสมควรที่ต้องกราบเรียนท่านทั้งหลาย เพื่อเกิดความเข้าใจที่ตรงกัน ก่อนจะลงในรายละเอียดสักข้อสองข้อ ผมขออนุญาต ชี้แจง เรื่องที่ถูกพาดพิง เพราะถ้าไม่ชี้แจง สถาบันตำรวจก็จะเสียหาย เมื่อตอนเช้า ท่านสสวัชระเพชรทองสสพรรคประชาธิปัตย์ระบบบัญชีรายชื่อ ในระหว่างขอหารือท่านประธานรัฐสภา มีข้อความตอนหนึ่งว่า และประการสุดท้าย ที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานถึงพี่น้องประชาชนที่ร้องเรียนมาก็คือ เรื่องที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางบอน ตั้งด่านเถื่อนหลังบ้านท่านรองนายกรัฐมนตรี แล้วรีดไถพี่น้องประชาชนรายละ 15,000 บาทจำนวน2คนรวม 30,000 บาท คนที่ถูกรีดไถเป็นพี่น้องคนงานทำงานเป็นชนชั้นกรรมอาชีพแต่กลับถูกรีดไถเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2554 เวลา 18:30 น.ที่ถนนบางบอน 5 หลังบ้านรองนายกรัฐมนตรีเฉลิมอยู่บำรุง แต่เดิมผมอยากตอบตั้งแต่เช้า แต่เกรงบรรยากาศเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม จะมองดูว่าไม่เหมาะสม ผมเรียนท่านประธานรัฐสภา ไปยังบรรดาสมาชิกรัฐสภาว่าผมตรวจสอบตั้งแต่เช้า ซอยบางบอน 5 มีสถานีตำรวจนครบาลรับผิดชอบ3สถานี คือสถานีหนองแขมสถานีแสมดำและสถานีบางบอน และบ้านผมห่างจากซอยบางบอน 5 1 กิโลเมตร ไม่ได้อยู่หลังบ้านผม และเมื่อตรวจสอบแล้ว ผมก็บอกกับคุณวัชระ ว่าตรวจสอบแล้วตำรวจบอกว่าไม่มี ถามว่าตำรวจบอกว่าเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2554 ไม่มีตั้งด่านเคลื่อนที่แต่อย่างใด ผมเชื่อตำรวจไหมครับก็เชื่อครึ่งเดียว ใครทำผิดจะสารภาพ ผมบอกคุณวัชระเป็นหน้าที่คุณวัชระ ที่ต้องเอาผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดี เหตุเกิดท้องที่ไหนไม่สำคัญ เมื่อมีผู้เสียหายมาร้องทุกข์ปรากฏความว่าเหตุเกิดท้องที่อื่นก็ส่งไปดำเนินคดีในท้องที่นั้น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมไม่ปกป้อง แต่ต้องชี้แจงทำความเข้าใจ ซอยบางบอน5ห่างจากบ้านผม1 กิโลเมตร หลังบ้านผมมีซอยเล็กๆและบ้านผมอยู่ในความรับผิดชอบของสถานีตำรวจนครบาลแสมดำไม่ใช่สถานีตำรวจนครบาลบางบอนท้องที่ไหนไม่สำคัญนะ เหตุเกิดข้างบ้านหลังบ้านไม่สำคัญ ขอให้ผู้เสียหายมาร้องทุกข์ฝากท่านสสวัชระด้วย ผมจะให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนสองคนที่ตามคำอภิปรายของท่าน อย่างเที่ยงธรรมถูกต้องชัดเจน เรื่องที่สอง มีบรรดา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่าน ให้ข้อคิดเห็น ว่า ตำรวจนครบาลตำรวจภูธรภาคหนึ่งไม่เพียงพอตำรวจภูธรภาคหนึ่ง มีน้ำท่วมตั้งแต่ลพบุรีสิงห์บุรี มาอยุธยามาปทุมมานนทบุรี6 จังหวัดกำลังตำรวจไม่เพียงพอและในนครบาล50 เขตสถานีตำรวจนครบาลหลายสถานีก็ถูกน้ำท่วม เรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายภารกิจให้ผม ผมก็ทำในส่วนที่ผม ได้รับมอบหมาย นายกตั้งศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยและการจราจร ได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและวันอาทิตย์นี้ผมจะบูรณาการจะประชุมคณะกรรมการทั้งหมดกำหนดพันธกิจระหว่างน้ำลด และภารกิจในระยะต่อไป คดีประทุษร้ายต่อชีวิตร่างกายลักวิ่งชิงปล้น ย่อมเกิด และตำรวจเขาทำงานได้ผลมาตลอดนั่นเป็นการวางแผนระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว เพื่อความสบายใจของท่านประธานรัฐสภา ความสบายใจของ สมาชิกรัฐสภาและพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้าน วันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์ได้บูรณาการตามคำสั่งของนายกและที่คำสั่งที่ผมสั่งไป ในเขตกรุงเทพมหานคร เราใช้กำลังตำรวจทั้งหมด 4,754 นาย ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน1สถานีตำรวจ1ครัว การจราจรที่ติดขัดตำรวจทำน้ำท่วมตำรวจทำรถยกระดับออฟโรดตำรวจจัดหาจากผู้มีจิตศรัทธาประสาทกที่ช่วยเหลือเหตุการณ์นี้เราทำเต็มพื้นที่ครับ ผมยกตัวอย่าง ชีวิตตำรวจเหมือนลิเกรูปหล่อเล่นเก่ง แต่ว่าคนข้างบ้านไม่ดูเพราะเห็นกันอยู่ทุกวันตื่นมาเห็นตำรวจตื่นมาเช้าสายบ่ายเย็นเห็นตำรวจกลางคืนเห็นตำรวจก็มองเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าลิเกวงนั้นไปเล่นไกลๆคนก็จะชื่นชมว่าพระเอกรูปหล่อลำสวยร้องลิเกเพราะแต่ตำรวจทำงานเต็มที่บชน.เราใช้ 2,511 คน กำลังพลอาสาสมัครบชน.เราใช้ 1,267 กำลังพลนอกหน่วยที่มาช่วยบชน.จากภูธรภาค 2 ภาค 4 ภาค 7 อีก 976 คนรวมแล้ว 4,754 นาย นี่เราทำแล้ว ผมพูดที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คำฝันตำรวจอยู่เถิดประชาตัวข้าจะคุ้มภัย ก็คือประชาชนได้อยู่มีสุขถามว่ามีคดีลักวิ่งชิงปล้นไหมมีแต่98%จับได้หมด มีไอ้พวกอุตริ เอาเรือใบไปวางเพราะเคยขับรถได้เงิน เพราะรถทหารไปวิ่งรถตำรวจไปวิ่งรถพี่น้องประชาชนที่มีจิตศรัทธา เอามาช่วยก็ไปวางเรือใบก็จับที่บอกมาทำร้ายตำรวจทหารไม่มี ก็จับไปดำเนินคดีหมดครับ ต่อมาก็กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติและรัฐบาลเห็นความจำเป็นสำคัญสมควร ต้องเพิ่มกำลังพลและเอากำลังพลไปช่วยพี่น้องประชาชนใน6จังหวัดปริมณฑล 12,563 นาย น้ำท่วม มหิดล น้ำท่วมเขตทวีวัฒนาสั่งกำลังพลจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ณวันนี้ให้ตำรวจสมุทรสาครตำรวจกองบัญชาการภูธรภาค 7 standby พร้อม ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในจังหวัดสมุทรสาครซึ่งมีโรงงานอย่างมาก พี่น้องเดือดร้อนรัฐบาลก็เดือดร้อนรัฐบาลมาอยู่วันนี้ได้ผมมายืนตรงนี้ได้ก็เพราะประชาชนเขาเลือกพรรคเพื่อไทย ให้ประชาชนทุกข์ไม่ได้หรอกครับเห็นตรงกันผมนั่งฟังมาตลอด ทีนี้ผมอยากจะกราบเรียนเพิ่มเติมว่า ตำรวจได้รับสิ่งบริจาคจากพี่น้องประชาชนได้รับจาก รัฐบาลและหรือองค์กรภาคเอกชนบริษัทห้างร้านเขาก็ทำบัญชีและแจกถูกต้องครบถ้วน ไม่มีความสูญเสียและไม่เสียหาย เรื่องสุดท้ายที่อยากจะกราบเรียนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมานาน แต่ในสภาพูดกันไม่มากฮะ ในสภานิดเดียวฮะ แต่ข้างนอกไม่ว่าสื่อมวลชนบางคนน้อยนะบางคนที่ไม่เข้าใจ ฝ่ายการเมืองก็พูด ว่าทำไมรัฐบาลไม่ประกาศใช้พระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินผมเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพและเพื่อนสมาชิกรัฐสภา ได้หยิบยกเรื่องนี้มาพูดกันในการประชุมรัฐมนตรีผมเป็นคนคัดค้าน ผมบอกจะเอากฎหมายพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉิน ไปลบกันน้ำได้ยังไง เพราะน้ำเป็นภัยธรรมชาติ ต้องใช้พระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานรัฐสภาว่า ผมได้ใช้สติปัญญาน้อยนิด เทียบเคียง แล้วบอกว่าที่มันไม่ควรมันมีเหตุผลไหม แล้วทำไมต้องควร เมื่อไม่ควรต้องมีเหตุผลอธิบายได้ ข้อที่หนึ่ง พระราชกำหนดสถานการณ์ ฉุกเฉินเรียกพรกนะครับพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉิน ในยะในการออกกฎหมาย คนเรียนกฎหมายรู้หมดคนไม่เรียนกฎหมายก็เข้าใจ ว่ากฎหมายเขาออกเขาต้องมีเจตนารมณ์ เจตนารมณ์คือการใช้ ว่ากฎหมายฉบับนี้ออกมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไร พระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉิน เป็นกฎหมายที่เน้น การแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐการก่อให้เกิดความไม่สงบในประเทศ เมื่อมีการก่อให้เกิดความไม่สงบ ในประเทศเขาต้องออกกฎหมายฉบับนี้มาเพื่อรักษาความมั่นคงเพื่อรักษาความปลอดภัยสิทธิเสรีภาพของประชาชนในกรณีเกิดสภาพร้ายแรงแต่ก็มีบททั่วไปในการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติสาธารณะเล็กนิดเดียวมีนิดเดียว เจตนารมณ์ยิงๆออกเพื่อแก้ไขปัญหา ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และ4อำเภอในจังหวัดสงขลามีเหตุรุนแรงคนร้ายมีวิธีการมีอาวุธยุทโธปกรณ์ออกกฎหมายฉบับนี้มาเพื่อลดขั้นตอนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในการตรวจค้นจับกุมในการอายัดจึงออกพระราชกำหนด ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ส่วนพระราชบัญญัติป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยออกเมื่อปี 2550 ฉุกเฉินออก 48 เรื่องป้องกันภัยออกปี 50เป็นกฎหมายออกภายหลังเน้นเรื่องการป้องกันบรรเทาฟื้นฟูสาธารณภัยและได้รวบรวมกฎหมายป้องกันภัยพลเรือนพ.ศ. 2552 มารวมไว้ในฉบับนี้ด้วยจึงเป็นกฎหมายเฉพาะ ที่ลึกในรายละเอียด นั่นเหตุผลเปรียบเทียบข้อที่1ข้อที่2พระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉิน กฎหมายฉบับนี้มีเนื้อหาสาระเน้นเรื่องการรักษาความมั่นคงจึงกำหนดภารกิจของทหารหาญและตำรวจให้เป็นหน่วยหลักในการทำงาน ส่วนพระราชบัญญัติป้องกันบรรเทาสาธารณภัย เป็นกฎหมายที่มีรายละเอียดเน้นการแก้ไขป้องกันฟื้นฟูเยียวยาสาธารณภัยโดยตรงไม่มีอำนาจเด็ดขาดการแก้ไขต้องใช้หลักเมตตาธรรม จะใช้อำนาจเด็ดขาดไม่ได้ต้องเจรจาประนีประนอมเพราะผู้ประสบอุทกภัยมีความทุกข์ยากจึงใช้พระราชกำหนดไม่ได้ ข้อต่อไป พระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉิน ห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานเรียกว่าเคอร์ฟิว มาตรา8วงเล็บ1ห้ามชุมนุมทางการเมืองมาตรา8วงเล็บ2ห้ามเสนอข่าวหรือเซ็นเซอร์ข่าวมาตรา8วงเล็บ3มีอำนาจจับกุมตัวและควบคุมผู้ต้องสงสัยว่ากระทำความผิดมาตรา11วงเล็บ1มีกำหนดถึง30วันในมาตรา12เรียกว่าฟรีคิก แต่กรณีมหาอุทกภัยน้ำท่วม มันคนละเรื่อง รัฐบาลจึงตัดสินใจไม่ออกโดยผมเป็นคนเสนอแนะกราบเรียนท่านนายกและคณะรัฐมนตรีทีนี้ พระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กำหนดหน้าที่ของเจ้าพนักงานไว้ก็คือว่า จัดให้มีสถานที่ ชั่วคราวพักอาศัยปฐมพยาบาลและรักษาทรัพย์สินของผู้ประสบภัยมาตรา27วงเล็บ1เห็นไหม จับใครก็ไม่ได้ ประกาศเคอร์ฟิวก็ไม่ได้ เซ็นเซอร์ข่าวก็ไม่ได้ยกเลิกข่าวก็ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เรื่องทำนองนั้น ต่อมาก็มีอำนาจจัดระเบียบการจราจรชั่วคราวในพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขามีอำนาจนะปิดกั้นไม่ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าในพื้นที่มาตรา27วงเล็บ4มีอำนาจ แต่เป็นอำนาจของฝ่ายบริหารเน้นหนักรัฐศาสตร์ไม่ได้ใช้นิติศาสตร์แต่พระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินไอ้นั่นเอาเป็นเอาตายสั่งห้ามออกนอกบ้าน สั่งห้ามชุมนุมจับกุมได้ตรวจค้นได้โดยไม่ต้องใช้หมายพิเศษหรือหมายของศาลเช่นในสถานการณ์ปากใต้ทีนี้ พระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉิน เรียกให้มารายงานตัว ห้ามหรือสั่งให้กระทำอะไรใดเพื่อรักษาความมั่นคงเช่นยึดทรัพย์อายัดทรัพย์ห้ามทำธุรกิจเป็นต้น แต่พรบป้องกันภัยจัดให้มีการรักษาความสงบป้องกันโจรผู้ร้ายเขามีกฎหมายมาตรา27วงเล็บ4ช่วยเหลือขนย้ายทรัพย์สินผู้ประสบภัยเมื่อเจ้าของร้องขอมาตรา27วงเล็บ5ข้อสุดท้ายเนี่ย ที่รัฐบาลได้ตัดสินใจด้วยความภาคภูมิใจนะ และทุกวันนี้รัฐบาลขอยืนยันต่อรัฐสภาว่ารัฐบาลเดินมาถูกทางแล้ว ที่ไม่ใช้พระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉิน พระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินผู้ใดฝ่าฝืนข้อกำหนด หรือคำสั่ง มีโทษจำคุก2 ปีในมาตรา18แต่มาตรา31พระราชบัญญัติปภเนี่ยฮะ เป็นเรื่องการลงโทษเจ้าหน้าที่ของรัฐ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีโดยให้ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือเป็นความผิดวินัยร้ายแรงมาตรา31เป็นบทลงโทษเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่เกี่ยวประชาชน เนี่ยครับมันจึงไม่มีความจำเป็น ที่เราต้องใช้พระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉิน ผมรบกวนเวลามาเยอะแล้วครับขอขอบพระคุณท่านประธานรัฐสภาและสมาชิกรัฐสภาที่ให้โอกาสขอบพระคุณครับ